ไม่ทราบจะรับสตรอเบอรี่เต้าหวยน้ำมะพร้าวไหมครับ การให้กำลังใจตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญครับผม คือเราต่อสู้ครับเราไม่ท้อครับคือเราพยายามจะขายไปเรื่อยๆ คนที่ประสบความสำเร็จกว่าที่ว่าเขาจะประสบความสำเร็จเขาผ่านอะไรมาบ้าง
ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์สำหรับคลิปนี้นะครับ ร้านเซิร์งอีสานบาร์แอนด์บิสโตรร้านนั่งชิลเปิดใหม่ไว้อีสาน ช่วงนี้เขาก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจเซิร์งอีสานบาร์ขอบคุณร้านชาลีโฮเทลแอนด์กรูมมิ่งนะครับ ร้านตัดขนสุนัขและแมว ถ้าใครอยากจะให้ดูแลน้องหมาน้องแมวนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจชาลีโฮเทลแอนด์กรูมมิ่งนะครับ
ผมชื่อเสรีขจรเวชไพศาลครับปัจจุบันนี้ผมวิ่งขายเต้าหวยมะพร้าวอ่อนอย่างเดียวครับแล้วก็มีสตรอเบอรี่ชาเขียวชาไทยแล้วก็น้ำมะพร้าวด้วยครับเมื่อก่อนก็เป็นรปภ.ครับที่ธนาคาร UOB ครับเสร็จแล้วพออยู่มาถึง11ปีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเราอยากจะมาขายของดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ความแตกต่างก็คนละแบบครับผมเป็นรปภ.ก็จะอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาเป็นพ่อค้าขายเองก็อีกแบบหนึ่งก็คือเราก็มีเวลาในการที่ว่าจะพักผ่อนแล้วก็ขายเป็นอาชีพของเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมก่อนที่จะตัดสินใจออกจากรปภ.มาคือเราก็ชั่งน้ำหนักแล้วครับว่าเอ๊ะเราน่าจะรอดเราน่าจะไปได้นะครับไม่ทราบจะรับสตรอเบอรี่เต้าหวยน้ำมะพร้าวไหมครับ ไม่ทราบจะรับสตรอเบอรี่เต้าหวยน้ำมะพร้าวไหมครับ ไม่ทราบจะรับสตรอเบอรี่เต้าหวยน้ำมะพร้าวไหมครับลองดูไหมครับคือความคิดของผมอ่ะคือเราต้องต่อสู้บางครั้งเราท้ออะไรเงี้ยคือเราก็เห็นคนที่ว่าแย่กว่าเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้เราต่อสู้ที่ว่ามาขายของอะไรอย่างเงี้ยครับ สตรอเบอรี่เต้าหวยน้ำมะพร้าวไหมครับไม่เอาขอบคุณครับความยากของการขายของก็คือแบบว่าเวลาเรา ไปแล้วเรา ลูกค้าไม่ซื้อทำให้เราท้อแต่เราพอเดินออกมาปุ๊บเราก็ยิ้มสู้ต่อเดินต่อ เต้าหวยหนึ่งใช่ไหมครับได้ครับ คนเรายังแย่กว่าเราก็มีเป็นแรงบันดาลใจว่ายังมีคนที่ว่าแย่กว่าเรานะอีกเรื่องหนึ่งก็คือคนที่ประสบความสำเร็จกว่าที่ว่าเขาจะประสบความสำเร็จเขาผ่านอะไรมาบ้างเราต้องเรียนรู้จุดนี้ครับการไม่ยอมแพ้หรือการจะต่อสู้กับปัญหาอะไรต่างๆอาจที่จะมีท้อบ้างแต่ก็ขอให้อย่ายอมแพ้และกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญครับสำหรับทุกคนการให้กำลังใจตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญครับผม ถ้า ช่วงเวลาที่ผมขายก็คือ 10:30 นจนถึงบ่าย 2แล้วก็ 5:30 นจนถึง 3 ทุ่มนะครับเจอตามแถวร้านอาหารทุกที่สามารถโทรติดต่อได้เลยนะครับด้วยเบอร์โทร 084-354-1673 สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผม ไม่ทราบจะรับสตรอเบอรี่เต้าหวยน้ำมะพร้าวไหมครับ ได้ครับเต้าหวยใช่ไหมครับได้ครับจะมีชาเขียวครับผมจะมีชาเขียวจะเป็นเต้าหวยกับน้ำมะพร้าวครับผมได้เลยครับ ใช่ครับผมแล้วก็ผมว่าจะขอเสนอสตรอเบอรี่หน่อย อันนี้คือสตรอเบอรี่นมสดครับผมได้ครับอันนี้ขวด35
ขวดเท่าไหร่ครับ
3ขวด100ครับ ได้ครับ
โอเคครับ